แปลกๆนะฮะ คลิกไลค์ แต่ว่าล้านเจ็ดเก้าก็ถือว่าราคา ยังไงเดีย สมเหตุสมผลนะถ้าแต่งอะนะ แต่ถ้าเดิมๆมาล้านเจ็ดเก้าอย่าไปซื้อแต่ถ้าแต่งแบบนี้มาแล้วโดยคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรโอเค ต่อนิดต่อหน่อยไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าโอเคคือเราใช้รถเขาเนี่ยเราก็อวยเขานะฮะแต่ว่าพูดจริงๆว่าเราก็พูดในเรื่องราคาที่มันสมเหตุสมผลจริงๆเพราะเราไม่ใช่รายการสร้างภาพหรือว่า นะครับ ดูเสียงไหมเนี่ย Cut the shit man เห็นไหม ถ้าคุณผู้ชมอยากจะ modify เครื่องของ เอ็ม อาร์ เอส นะฮะแนะนำนะฮะเปลี่ยนใหม่นะจาก หนึ่ง แซด แซด ในในรหัสของมันเนี่ยเป็น สอง แซด แซด นะครับแล้วก็ทำแคมใส่กล่องสักใบหนึ่งถ้าใครงบเยอะหน่อยก็อยากจะแต่งเป็น เอ็น เอ ก็ใส่ปากแตรนะครับเวเบอร์นะฮะ แล้วก็หัวฉีดเดินรางใหม่ดันรางแน่นๆนะฮะหรือไม่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ย มีงบประมาณพอสมควรนะครับอยากจะ modify ให้เป็นรูปแบบของเทอร์โบนะครับ เอาเครื่องนี้นะฮะเปลี่ยนก้านสูบนะครับ แล้วก็ลดกำลังอัดมันนะฮะยัดเทอร์โบลูกแบบว่ากระจิ๋มหลิมลงไปหน่อย boost สักประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด บาร์ ก็ วิ่งได้ไม่พังเกียร์ไม่พังด้วยแต่มันน่ารำคาญคุณผู้ชมเกียร์มันจะเป็น semi-auto คือจะมีจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์ที่ที่ญี่ปุ่นเขาบอกฉลาดแต่ผมว่ามันโง่เพราะมันช้านะฮะคือถ้าเป็นเกียร์พวกฉลาดฉลาดอย่างเช่น Audi อาร์ แปด นะครับอย่างพวกโอ้โหหลุมว่ะ ไม่ไม่ขู่ด้วยนะฮะ Audi อาร์ แปด พวก Ferrari นะครับ Porsche รุ่นใหม่ๆ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ด หรืออะไรเงี้ยนะฮะเกียร์จะแบบมีกล่องเกียร์ไฟฟ้าของมันนะฮะแต่พวกนี้เนี่ยก็เป็นออโต้มีกล่องเกียร์เหมือนกันแต่ว่าจะต้องใช้ค่าประมวลนะฮะที่ญี่ปุ่นก็จะมีชุด option kit นี้ขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทั้งคลัชด้วยเป็นเรื่องของการจับแบบอัตโนมัติด้วยนะครับฉะนั้นถ้าอยากจะแรงเกียร์ธรรมดานะฮะ คบหาอย่างนี้ดีที่สุดแล้วก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ด้วยกับ หนึ่ง แซด นะฮะสามารถ ชนเกียร์ทั่วไปได้นะครับ หนึ่ง แซด จะไปดูในรถอะไรบ้างก็ออติสอย่างเงี้ยลองดูนะฮะแต่ว่าชนเกียร์พวกนี้ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่หรอกคุณผู้ชมแต่ว่ามันมาจากข้างหลังก็ก็ลองดูเสียงกงเยอะคุณผู้ชมเพราะว่ายุคสมัยนี้คนแต่งรถมันไม่เหมือนเจ็ดปีที่แล้วนะฮะสมัยที่น้ำมันยังถูกเศรษฐกิจเมืองไทยยังโอเค ยุค drag เฟื่องฟูวิ่งกันสี่ร้อยสองเมตรเติมน้ำมันแบบว่าเอทานอลนะฮะเอ่อออกเทนร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนคนไทยรวยมากตอนนี้ที่เติมเติมแข่งรถตอนนี้ติดหนี้พนันบอลหนีหัวซุกหัวซุนไปไหนก็ไม่รู้หมดแล้วนะครับ เราก็รุ่นใหม่นะมาขับรถสนุกสนานคือใช้รถอย่างมีความสุขก็พอนะฮะ ถ้าคันนี้ล้อเล็กแต่มันก็จะไม่สวยไงแต่ถ้าล้อเล็กก็จะวิ่งดีกว่านี้ นี่มันเป็นรถแบบ เน้นสวยงามอะต้องบอกว่า Extreme Motorsport เป็น ค่ายที่ขายรถมือสอง เน้นความสวยงามเป็นหลัก performance เป็นรองนะครับ แต่ถ้าอู่ซิ่งแบบถ้าเป็นรถเราเราไปอู่ซิ่งเนี่ย เน้นสวยเฉยๆ performance เป็นหลักนะต่างกัน คุณผู้ชมครับก็เป็นรถหนึ่งคันนะฮะที่ ตกแต่งมาได้ดีนะครับ ในรูปแบบของเอ่อ Extreme Motorsport นะฮะก็ใครที่สนใจนะครับ ซื้อรถดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมติดต่อน้องแชมป์นะฮะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณด้วยที่มาให้ขับรถ standard แต่ว่าสวยงามแบบนี้แล้วกันนะครับ ชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากที่ทน ช้าๆไปกับผม แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นรถหนึ่งคันที่เรียกว่าน่ายกย่องคนที่ปั้นชุดแต่ง แล้วก็ตกแต่งภายในได้ดีแบบนี้ครับ เห็นไหมพี่บีฮะผมบอกแล้วว่า เอ็ม อาร์ เอฟ เนี่ยนะแบบประหลาดไหมเหมือน
มี เดี๋ยว คือคือคือพี่ว่าไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ
Porsche ป่ะ ทำไมฮะ
มีมีปัญญาขี่ป๊อตได้แบบดูไกลๆนะ
ถูกต้อง แล้วภายใน interior เนี่ยทำแบบเป๊ะจริง ๆ คุณผู้ชม
เมื่อไหร่จะมีคนทำ เอ็ม อาร์ เอส เป็น Spyder มั้ง
Spyder ผมเห็นนะ เดี๋ยวนี้ที่อเมริกามีชุด kit พี่บีครับเอ่อ
ไอ้ที่แบบหลังคาผ้าใบ Spyder เนี่ยนะ
เป็น M เอ็ม อาร์ ทู ใช้
อ่า
ใช้ base เอ็ม อาร์ ทู นะฮะแต่ว่ามาเป็น
ครับ
สี่สามศูนย์ Ferrari
โอ้โห
เหมือนเปี๊ยบเขาเรียกว่าเอ่อสี่สามศูนย์ แบบประหยัด
เหมือนเหมือนที่บีมใช้ base ของรถเอ่อโฟล์กเต่ามาทำเชอร์บี้นี่ป่ะ
<laughs> แรงอะแรงอะอันนั้น Karmann Ghia มันคนละคนละอารมณ์หรือเปล่า
แรงไหมแรงไหม
มันก็ผมว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยคนไทยทำได้นะครับ
เอ๊ะแต่พี่ถามนิดนึงคน
แต่ว่าด้วยคนเล่นเนี่ยมันจะดูทุเรศนะครับ
คนเล่นรถอเมริกันนี่ต้องแบบต้องเงินเยอะไหมเอาจริงๆ
ไม่จะไม่จำเป็นนะครับผมผมจริงๆผมไม่รู้เรื่องอเมริกันเลย
อ่า
ผมนี่ก็ได้ปรึกษาทั้งคุณโน้ตโปเตโต้เอ่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณตุ๋ย
อ่าฮะ
ตากล้องของรายการเรานะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่หลอกขายผมมานะแต่ว่าแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อันนี้เดี๋ยวขอหัวเราะหน่อย
ฮะ
สารภาพมาว่าเดือนนี้ขึ้นสไลด์มากี่รอบแล้ว
รอบเดียวเหอะนะไปเปลี่ยนไม่แต่พอทำจบนะมันจบเลยเพราะอเมริกันเนี่ยมันดีอย่างคุณผู้ชมครับก็คืออะไรอะไรสั่งได้หมด
โอเค ท่านผู้ชมแฉนิดนึงแฉนิดนึง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่บีครับไดชาร์จไม่พอครับ
อ่ามันไม่พอ
อ่าเมื่อเช้านี้ครับพี่บีครับไดชาร์จพอครับแบตไม่พอครับ
มันเป็นเรื่องของคือรถเนี่ยมันทำจากคนอื่นมาพอมันเป็นตัวเรามันก็ต้องสมบูรณ์แบบ
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ไหม
โอเค
แล้วคนซื้อรถผมไปโชคดีหมดอ่ะเพราะผมอ่ะเออ
ครับ โดนไปเยอะ
ใช้หนี้แล้วก็เก็บให้หมดแล้วแล้วเขาไปใช้สบายแล้วผมก็ต้องมานั่งทำใหม่
ยืนยันยืนยันโดนโดนไปเยอะฮะแต่ไม่ชินไม่เข็ดก็จะไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs> นะคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครที่รักเล่นอเมริกันก็ต้องศึกษาก่อน
มาที่ร้านคุณโน้ตก็ได้นะเขามีแบบมีกลุ่มมีอะไรคือ
เอ่อพูดคุยได้หมด คุณโน้ตเนี่ยมีทั้งมอเตอร์ไซค์นะแน่นอนคออเมริกันชอบฮาร์เลย์เดวิสันอยู่แล้วแล้วไม่ธรรมดาเป็น
อ่า
custom อีกต่างหาก
แต่แต่ไม่เข้าใจมากร้านนี้ American Fixed Gear
อ่า แต่เสื้อผ้าแนววินเทจเขาเนี่ยอารมณ์ญี่ปุ่นนะแต่เป็นญี่ปุ่นแบบเก่าๆแบบคลั่งลัทธิอเมริกันแบบญี่ปุ่น
เออ เออ อ่าใช่เป็นพวกแบบ อ่าใช่คือ เออใช่มันจะแบบเหมือนกับจี๊ดๆหน่อยนะเออวินเทจ
วินเทจ นะฮะใครที่แต่งตัววินเทจขนลุงลัง
เราเราเคยเราเคยมาเราเคยมาเจาะเนี่ยร้านวินเทจสไตล์เนี่ย
ฮะ
เห็นแจกของมันยังเยอะเวลาเอากลับจะคิดตังค์พี่เลยต้องวาง
อ๋อร้านวินเทจใช่ไหม
ร้านวินเทจร้านนี้แหละแต่พี่แวบๆ
อ๋อร้านคุณโน้ตเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เรียนเชิญมาดูได้ตรงเอ่อตรงปลาอยู่เย็นตรงข้ามเดอะเซอร์เคิลนะคุณผู้ชมคนไหนที่
ใช่ครับ ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรนะถนน
ถนนอันนี้เรียกถนนอะไรนะราชพฤกษ์นะครับมาดูได้เลยเดอะเซอร์เคิลมาอยู่ตรงข้าม
ราชพฤกษ์นะครับ ปุ๊บ ตรงข้ามมีเซเว่นใหญ่ๆมีเซเว่นใหญ่ใช่ครับเข้ามา
กับรถ เห็นเซเว่นใหญ่ๆเข้ามาเลยข้างนี้อาณาจักรคุณโน้ตนะครับ
รับรองเสียตังค์ครับท่านผู้ชมครับเสียตังค์แน่ๆ
ถ้าเข้าไม่รู้ว่าถูกร้านหรือเปล่าถ้าเห็นลูกแฝดแปลว่าถูกร้านนะครับ
ถูกร้าน
Buddy Boys นั่นเองนะครับเอาละครับสัปดาห์นี้แจกหนังสือจากนิตยสาร Race นะฮะกี่เล่มดี
ใช่ครับ ครับ เจ็ดเล่มอย่าถามว่ามีอะไรบ้างศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ดด้านล่าง
โทรเข้ามาเลยแล้วกันนะครับรวมถึงเสื้อรายการ
ครับ
Race Show ของเราทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะฮะวันนี้เรียกว่า
ใช่ครับ ครับ
Happy Friday ขอให้มีความสุขมากๆและอย่าลืมนะครับมีมอเตอร์สปอร์ตอยู่ในจิตใจรวมถึงรถไม่จำเป็นต้องแพงราคาต้องสูงหรืออะไรขอให้คุณรักรถคุณก็สามารถดูรายการเรากับ
ครับ ใช่ครับ
Speed Channel True Vision เจ็ดสิบสอง ได้แล้วนะครับวันนี้สวัสดีพี่บีฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวตรงนี้คันนี้ต้องสไลด์ไหมไม่ต้องสไลด์นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
คันนี้ขี่ได้นะ
กี่ได้